สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม Nick Rider นะฮะวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์รถรุ่นใหม่ของทางค่าย Honda นะครับคือ เจ้า CBR 150R นะครับซึ่งเป็นโมเดลใหม่ของปี 2020 นะครับ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างผมจะขอไล่ทีละสเต็ปไปเลยนะครับ สิ่งที่ผมเห็นเป็นอย่างแรกคือชุดไฟหน้าที่เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ จะถามว่าเหมือนกับ 250RR ไหมมันไม่เหมือนครับมันจะเป็นทรงที่คล้ายๆจะบอกว่าคล้ายๆนะครับแต่ไม่เหมือน 100% นะครับ จากที่ผมวิเคราะห์นะครับจะให้ feel คล้ายๆกับ 250RR นะครับ ส่วน fairing ข้างนะครับให้อารมณ์โฉบเฉี่ยวนะครับโดดเด่นด้วยชุดเขาเรียกว่าให้อารมณ์ Aggressive Design คือให้รถมีความเป็นสปอร์ตสูงนะครับ feeling น่าจะคล้ายๆกับ 250 Double R นะครับ ส่วนถังน้ำมันก็จะเป็นทรงรีรูปเหลี่ยมลงไปนะครับ จะพูดว่ามัน เปลี่ยนไปไหมเป็นไมเมอร์เซียนไหมผมกล้าพูดได้ว่ามันเป็น all new นะครับรถ หลายๆจุดนะครับ ตรงปีกด้านหน้าของตัวรถนะครับมันตรงที่ติดกับชิลมันจะ คล้ายๆกับของ CBR 650R และ CBR 1000 ตัวโฉมก่อนที่จะเป็นโฉม Triple R นะ จะเป็นเขาว่ามี fairing ที่มันขึ้นมาแปะกับชิลนะครับ กระจกน่าจะเป็นทรงเดียวกับ 250 นะครับที่ผมวิเคราะห์ดูนะครับ เกียร์ 6 สปีดเครื่องยนต์ไม่แน่ใจว่าใช้ตัวเดิมหรือเปล่านะครับแต่ผมดูแล้วน่าจะแรงม้าน่าจะเท่าเดิมแต่เพิ่มสมรรถนะไม่ว่าจะเป็นพวกระบบ Assist Slipper Clutch นะครับ Traction Control นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือตัวนี้ได้ทำการพัฒนาระบบไปแล้วคือเป็นระบบ โช้คหัวกลับ Upside Down นะครับ เป็น Upside Down ของ Showa นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่นะครับที่พัฒนามานะครับแกนข้างในมีการเซตปรับค่าใหม่นะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED 2 ชั้นนะครับมองเผินๆ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันคล้ายๆกับของ 250 Double R จริงนะครับ ผมมองแวบแรกนะครับโอ้ย นึกว่ารถที่มันนึกว่า 250 Double R ตัวใหม่ ที่มองแวบแรกนะครับของผมนะครับแต่ไปดูพวกเครื่องยนต์นะครับต่างๆแล้ว ตัวรถนะครับมันเป็น 150 นะครับ รถปี 2021 นี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นพวกไฟ LED รอบคันนะครับ ส่วนหน้าปัดเดินไมล์น่าจะเป็นแบบ ดิจิตอลนะครับแบบ full นะครับแต่ยังไม่จอสีนะมี รายละเอียดไม่ว่าจะเป็น trip A trip B นาฬิกาบอกเวลาเกจน้ำมันเกจวัดความเร็ววัดรอบบอกเกียร์นะครับตอนนี้มีบอกเกียร์ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะครบครันของทาง Honda ที่ให้มาเลยนะครับ ตัวรถยังไม่เปิดเผยราคานะครับผมว่า ถ้าเกิดมาทำตีตลาดในบ้านเรานะครับในเมืองไทยบ้านเรานะผมว่าน่าจะตอบสนองความต้องการของวัยรุ่นนะครับ เพราะว่า เป็นคู่แข่งตัวดีของทาง Yamaha R15 เลยนะครับ ที่ได้จัดชุด Upside Down หน้ามานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ยังคงเหมือนเดิมนะที่ผมขอแยกเป็นที่ยังคงเหมือนเดิมผมว่าน่าจะเป็นวงล้อนะครับวงล้อเหมือนเดิมชุดพักเท้าที่เหมือนเดิมถ้อยเสียตัวเดิมนะครับ เครื่องยนต์น่าจะเป็นลูกเดิมแต่เพิ่มเทคโนโลยีบางจุดนะครับเข้าไป ต่างๆนะครับ ให้รูปทรงนี่สปอร์ตหล่อเลยครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตได้คือเป็นแฮนด์ ไม่ได้จับใต้แผงคอครับเพราะเป็นแฮนด์จับโช้คที่จะอยู่บน แผงคอชุดบนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่รู้คือกุญแจ ไม่แน่ใจว่าเป็น keyless หรือเปล่าเดี๋ยวผมหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ ให้ความโดดเด่นสวยงามมากเลยไฟหน้านะครับ6หลอด6ดวงนะครับไฟสูงอยู่ตรงกลางนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ